สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเอกับพ่อใหญ่กับลูกสาวหล่ามาย่างอันโลตัสอีกแล้วจ้าพี่น้อง ส่วนมากวันเสาร์วันอาทิตย์จ้า ก็สิพากันมาย่างซื้อของอยู่โลตัส เบิ่งอันพากันมาพ้ออันกระปุกอัน แล้วก็พวกถ้วยจ้ะ จานชาม น่ารักน่ารักพี่น้อง ลายน่ารัก นี่เด้หนูพัดลมแหม แต่ว่ามันคือบ่มีแบบที่เขาเจ้าโชว์ มันมีแต่แบบอันจั่งซี้แหม เขาเจ้าก็บ่เคยโชว์ให้เฮาเบิ่ง อันเฮาซื้อตอนนั้น เฮาซื้ออยู่อันแมคโครเด้เนาะ ตัวน้อยๆ นะ My love นี่ The fan, but why they not have to show?
We have 14 inch.
Have only the big fan. อันนี้ 700. We buy before นะ we buy from the Makro.
Oh.
Beautiful ไหม my love?
Buy for whom?
Buy for me นี่แหละ <laughs> เอา I also can wearing เด้ <laughs> Beautiful เนาะ No, no.
Buy this.
ปะ Beautiful my love. เออ When we have a grandchild, we buy that.
So that to Abu first. Want to buy for myself.
เออ เห็นเสื้อผ้าเด็กน้อยแล้วอยากมีหลานพี่น้องเอ้ย น่ารัก อยากมีลูกมีหลานอีก น่ารักดี เอาน้ำผลไม้บ่ อันนี้น้ำหยัง น้ำบักส้ม น้ำอะไรลูก เอาจักบาท เอาแม่ เอาเลย ถือเอา เออ
It's 55.
ขนมเล่พี่น้อง
310.
เพิ่นจัดโปรอันซื้อสองแถมหนึ่ง
Three for 110.
310. Yes, I have to see they say that. มาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวกำลังสิอันประกอบพัดลมจ้ะ ซื้อพัดลมมาว่าหั่นจากอันโลตัสจ้ะ 299 บาท พัดลมอีหล่าอยู่ห้องอันเพิ่นฮ้างพี่น้อง มันก็ 5-6 ปีแล้วจ้ะ ก็เลยได้ซื้อใหม่ รอบนี้เอาสีฟ้าจ้ะ รอบก่อนก็สีเขียว โต๊ะก็สีเขียว พัดลมตัวใหญ่ก็สีเขียว พี่น้อง มีแต่สีเขียว บัดนี้รอบนี้ก็เลยเปลี่ยนเอาสีฟ้าจ้ะ เพราะซั่นเขียวมันสิมีแต่สีเขียวเบิดเฮือนเอาโลด พ่อใหญ่ลาวกำลังประกอบ ประกอบก็ประกอบบ่ยากดอกจ้ะ ประกอบง่ายๆ ว่าแต่เฮาขันน็อตใส่น็อตเรียบร้อย เฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆ พัดลมตัวเก่า อันตัวที่ว่ามันฮ้างก็สิโทรบอกพ่อยายเอ๋มาเอาไปแกะเอาทองแดงมันไปขายล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ พ่อตาลาวหาของฮ้าง พ่อยายเอ๋น่ะลาวหาของฮ้างพอดีล่ะ ให้ลาวเอาไปแกะเอาทองแดงเอาไปขายต่อจ้ะ พ่อใหญ่กำลังประกอบ <laughs> คือบ่ คือบ่เถาะ เออ นะ เห็นไหม โอเคละ พ่อใหญ่ลาวสิทดสอบแล้วจ้ะ โอเคไหม โอ้ good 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 working อะ พ่อใหญ่ประกอบพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พัดลมกะเปิดติดอยู่จ้าพี่น้อง แล้วบัดนี้ยายเอ๋กะขอตัวก่อนจ้าพี่น้อง ไปเก็บของก่อนจ้า ซื้อของมา ยังบ่ทันได้เก็บของอยู่ มาเบิ่งพ่อใหญ่ซ่อมอันพัดลมก่อน มาเบิ่งพ่อใหญ่ลาวประกอบพัดลมก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า